ผมจำได้ดี วันที่ผมเดินเข้าโรงเรียนบ้านเค็งครั้งแรก ครูสุชาดายิ้มให้ผมอย่างอบอุ่น ทั้งๆที่ผมเป็นเด็กกำพร้าที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ โรงเรียนเล็กๆ กลางหุบเขาแห่งนั้น กลายเป็นบ้านหลังที่สองของผม สู้ๆนะเด็กชาย อย่าท้อแท้ ครูเชื่อว่าหนูทำได้ ครูสุชาดามักจะพูดแบบนี้เสมอ เวลาที่ผมรู้สึกหมดหวังกับการเรียน หรือโดนเพื่อนล้อเลียน ผมตั้งใจเรียนอย่างหนัก เพราะรู้ว่าครูสุชาดาหวังในตัวผมมาก ผมอยากทำให้ครูภูมิใจ อยากตอบแทนความเมตตาที่ครูมีให้ มีอยู่วันหนึ่ง ครูสุชาดาเรียกผมไปพบ ครูรู้ว่าหนูอยากเรียนต่อ แต่ครูไม่มีเงินทุนให้หนูได้มากนักนะ ครูพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย ไม่เป็นไรครับครู แค่นี้ครูก็ช่วยผมมามากแล้ว ผมจะหางานทำด้วย เรียนด้วย ผมตอบกลับไป อย่างหนักแน่น สุดท้าย ผมสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ ด้วยความมุ่งมั่นและความช่วยเหลือจากครูสุชาดา ครูคือแสงสว่างในชีวิตผม คือคนที่ทำให้ผมรู้ว่า ถึงแม้ชีวิตจะยากลำบากแค่ไหน เราก็ต้องสู้ต่อไป สู้เพื่อตัวเอง สู้เพื่อคนที่เรารัก และสู้เพื่อคนที่เชื่อมั่นในตัวเรา อย่างครูสุชาดาที่โรงเรียนบ้านเค็ง